เห็นแล้ว นู่น ยืนเกาะได้ลูก นี่ เกาะได้ยืนเกาะลงไปเกาะดูเห็นไหม
เห็นอ่ะมันก็มาแล้วเนี่ย
จับไหมจับ เออ จับไหมลงลงไปจับไหมเนี่ย ยืนได้ลูก ยืนดูได้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เออไปยืนดู เออ
เลย
ขึ้นแล้วเห็นไหมลูก
โอ้ย
หืม
เข้าไปมันไม่เห็นนะ
ฮะ
นี่มันโดนแล้วเลย
นู่น เออ นู่น เสือนู่น
ผมถือเลือดมา
อ่า เสือใช่ ในสวนน้ำ โอ้สวนน้ำอยู่นู่น
เสือเลือด
อืม
น้ำดูตรงนี้แม่
ลูกโลก นี่
มันไม่เห็นเลยเหรอ
เป็นไร
ยืนดิก็ยืนดิ
นู่น
ไม่เคยเนี่ย
อืม
นั่นนี่เหรอ
อืม
ไม่เคยนะ
นู่นโบ๊ท นู่นรถไฟฟ้านู่นไปแล้วไม่เห็นแล้ว ไป เข้าตึกไปแล้ว
ไม่เคยพาแล้วเหรอ
อืม รถไฟ
ไปไหนไม่ใช่
รถไฟเดี๋ยวไหนรถไฟลูกอยู่ไหนนะไปแล้ว
กลับบ้านแล้วเหรอ
อ่า
ไม่เห็นเหรอ
นู่นโบ๊ทมีช้างด้วย ช้างใหญ่เลย
ไปเลย
อ่า อ่า
โอ้อันนี้รถไฟไหน
นู่นนู่นรถไฟอยู่ตรงนู้น นู่น
ไปไหน
อ๋อสวนน้ำ
รถไฟอยู่ไหน
อืม
ไฟอยู่พุ่นเหรอ
เออรถไฟนู่น
แม่
เราก็ดู
รถไฟอยู่พุ่น
ไปนู่นเนาะไปนู่น
ในสวนน้ำ ในสวนน้ำ
อืม
ไปสวนนี่ไปดูรถไฟเลย
ไหนว่าสวนน้ำ สวนน้ำมีแค่นี้ป่ะ
รถไฟฟ้าเลย
สวนน้ำอยู่นู่นป่ะ
ฮะ
อ๋อต้องเดินเข้าไปนู่น
นู่นส่วน
อ๋อแล้วนี่ อ๋อ นี่เป็นแค่เรือวิ่ง
ไฟฟ้ารถไฟฟ้า
อันนี้ที่เราจะเล่นเมื่อกี้เขาไม่ให้เราเล่นไง
รถไฟฟ้าเลย
เออ
เห็นไหมรถไฟฟ้าไปแล้ว
อืม
ไปอะมึง
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว